สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้พี่จินก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการฝึก Axle Deadlift เพื่อไม่ให้รับบาดเจ็บ อันนี้เกิดกับตัวพี่จินเองนะครับ วันนั้นพี่จินไปฝึกใช้น้ำหนัก สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม แต่ลืมปรับคานเพราะว่าตัวพี่จินสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ น้องคนที่เขาเล่นค้างไว้คือเขาสูงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็พอไปเล่นนะครับ คือเราดึงขึ้นมา Axle Deadlift คือขาเราย่อลงไม่ได้ เพราะว่าแข้งเรามันติดกับกับคานนะครับ มันโดนล็อกกับคาน ฉะนั้นนะครับ พอพี่ไปดูแทคนิคของฝรั่งที่เขาเล่นก็คือ คานมันต้องเหนือเหนือเข่า